เจ้าของบ้านเช่าเลือดร้อนควงปืนลูกซองยาวบุกยิงลูกจ้างร้านแก๊สสาหัสเมื่อเวลา 18:40 น.วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 ร้อยตำรวจเอกวีรพงศ์ อติวัฒนานนท์รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา รับแจ้งเกิดเหตุยิงกันที่ร้านขายแก๊สหุงต้ม เลขที่ 4 ถนนทุ่งรี เขตเทศบาลเมืองคอหงส์หลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุร่วมกับพันตำรวจเอกบัณฑูร เทพสุวรรณผู้กำกับการสถานีตำรวจคอหงส์พันตำรวจโทชัดชัย บำรงกรรอง สถานีตำรวจคอหงส์สอบสวน และชุดสืบสวนสถานีตำรวจคอหงส์ชุดสืบสวนภาค 9 และชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาที่เกิดเหตุเป็นร้านขายแก๊สหุงต้มชื่อร้านห้างหุ้นส่วนไกรกิจการแก๊สมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ1คน ชื่อ นายอานนท์ สาแมอายุ 36 ปี เป็นลูกจ้างของร้านถูกยิงดอโทวยาอาวุธลูกซองยาวเข้าออกขวา1นัด อาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ส่วนคนยิงคือ นายพนา อรันดร อายุ 22 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเช่า และมีบ้านพักตั้งอยู่ด้านหลังรางแก๊สหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปพร้อมอาวุธปืนลูกซองยาว จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเห็นพฤติกรรมการก่อเหตุอย่างชัดเจน โดยนายพนา คนยิงได้เดินถือปืนลูกซองยาวที่ใส่ไว้ในกระสอบ มายืนโต้เถียง และชี้หน้าชี้ปืนใส่ นายอานนท์ที่อยู่ในร้าน โดยทั้งสองคนโต้เถียงกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่นายพนาจะเดินเข้าไปในซอยข้างร้าน และเดินถือปืนลูกซองยาวที่เอาออกมาจากกระสอบแล้ว เข้าไปในร้านยิงใส่ นายอานนท์หนึ่งนัด และเดินถือปืนออกจากร้านกลับบ้านที่อยู่ในซอยหลังร้านแก๊สหลบหนีไป และจากการสอบสวนพยานแวดล้อมทราบว่าก่อนที่จะยิงกันเมื่อช่วงเย็นทั้งคู่ก็มีปากเสียงทะเลาะกันมาอบหนึ่งแล้วที่ร้านแก๊ส จากนั้นนายพนาก็กลับไปเอาอาวุธปืนลูกซองยาวเดินมาที่ร้าน และทะเลาะกันอีกรอบจนเกิดการยิงกันขึ้น ส่วนสาเหตุที่ทั้งคู่ทะเลาะกันยังไม่มีใครทราบ มาเห็นเหตุการณ์ตอนที่มีเรื่องโต้เถียง และยิงกันแล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานว่านายพนาผู้ก่อเหตุได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจที่สถานีตำรวจคอหงส์แล้ว
เดี๋ยวข้างในเข้าข้างในไป
น้องร้อยเวรพต ไม่กินอยู่เลยใช่ไหม ผมไม่กินผมไม่กินใช่ไหมน้อง กินส้มไหม
เดี๋ยวเรานั่ง
พี่พุ่งมุกเขาซื้อกับปอยรถได้แล้ว ผมไม่ยกปอย รถเครื่องครับรถเครื่อง ขับเนี้ยจากนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป อยู่ระหว่างค้นหาครับ
แสดงมันมากัดตุ่ม
นาวาเดี๋ยวลบนาวา
ครับ โอเค รถเครื่อง ลงลายกล้องอย่างเดียว หานี่ลายกล้องอย่างเดียว
นี่เวลาฉก
ไม่น่าจบไม่ถึงที่ ตัวไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเรา ตรงกันเลย คนยาว
ไปไหนนี่
อยู่ในรถ จะยังเลย
เอกสารไว้ในรถก็ได้เอกสารเดี๋ยวผมก็ไปหยิบเอง เอกสารในรถผม
ห้องข้างในมีไหม
ไม่รู้ดีด้วยไหม
เออกับที่เดียวเดียว คุยส่งเรียนเนี่ยนี่
เออมัดอะไรตรงนี้
กล้องตรงนู้น กินอะไรนะ
หลักเดียว
เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นมีตลอดเลยมีใคร
เอ็นเขาเที่ยงกันคนอ่ะ
กี่คนอ่ะ
เที่ยงกันสองคนนะครับเขา
ครับเสียงในซอยนี่เหรอ
ครับนี่ในร้านนี่
เอาในร้านเลยใช่ไหม
ร้านเกตกัน
ครับผม หลังจากนั้นก็
ดังนั้นบอกเที่ยงนี้แล้วบอกเขายิงเลยยิงเลยข้าวในนี่
อืม ยิงเข้าในนี่
ซึ่งอาเกี่ยวออกมา
อ๋อ
รู้เรื่องเลย
คือเอาใส่ซอบถือมาเลยเหรอ
ครับใส่รอบตื้อมายิงเลย
คือเข้าไปเถียงก่อนจากรอบบานไป
ครับนั่นรถไปเอาปืนนะวะนะ คิดว่าประจันนะพวกบอกว่าผมก็ไม่ได้ฝังอะไรกันผมก็
อืม อ่าครับ
แบบเดียวกับผมนั่งอยู่นี่นะ
ครับ
แบบเดียวกับยิงปั้งขึ้นมา
อืม
ตกใจเหมือนกันผมกัน